FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับให้ FC ชมเหรียญกระสาบหมุนเวียนในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่มีความงดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆเหรียญนี้นะครับ ที่ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับฉลองพระองค์คุยราชวงศ์จักรี นะครับ ครึ่งพระองค์จารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 พลิกไปที่ขอบมีฟันเฟืองแบบถี่แบบนี้นะครับ พลิกไปที่ด้านหลังเหรียญจารึกข้อความประเทศไทยพ.ศ. 2539 1 บาทนะครับมีรูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วประทับอยู่นะครับงดงามคมชัดเข้มขลังมากๆสำหรับเหรียญ ในรายการเหรียญนี้นะครับและเริ่มมีการสะสมกันมากขึ้นเนื่องจาก มีผู้สนใจนะครับศรัทธาในพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ 9 และความศักดิ์สิทธิ์ของวัดพระแก้วหรือวัดพระศรีรัตนศาสดารามซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่ 1 นะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชม ช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าและก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตามช่วยกด Subscribe ให้ยอด วิวยอดแชร์ยอด Subscribe เพิ่มมากขึ้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ